กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อพ่อกับสองน้องกันเลยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งมาส้มมานำกันพี่น้อง <coughs> เพิ่นส่งปูนเครื่องสอบด้วยเนาะเพราะว่าสองคนเฮ็ด อืม พอทั้งบิวก็บ่ตายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เด้ย
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาเริ่มงานอีกเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นเริ่มงานอีกแล้วมื้อแรก เลย เอิ้นหยังก็เรียน
สิหามาอยู่ในเรื่อง
ตั้งลูกแก้วพี่น้องเอ้ยหาก็ตั้งลูกแก้ว ตั้งหกอันเนาะ
นั่นแหละ เป็นว่าใส่หกอัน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 ก็งามคือกันเขาเขาตั้งสุดสุดหัวของอันนี้เด้อวงกบเด้
แม่น โดย อ๋อลูกแก้วอันนี้ถ้ามันตั้งตรงก็ได้บ่
แม่นละ
โอ
ตั้งเสลียงก็ได้ตั้งแล้วแต่แล้วแต่เขามักมักแบบใดก็ได้มักมักแบบตรงกับตั้งตรงหันว่าตั้งเสลียงก็ตั้งเสลียง
้ อ๋ออ๋อ อืม
คันตั้ง
ลองลองตั้งตรงลองเบิ่งดูค่ะ
มันมันจะออกมาลูกลูกทรงนี่เนาะ
เออ
นี่แบบนี้
ตั้งตรงมัน
แล้วแต่ของ
มันบ่อยากงามเนาะ
กะกะกะงามไปคนละแบบบ่แม่นบ่งามงามคือกันแต่ว่ามันมันมันจะงามไปคนละแบบคนละสไตล์แบบลักษณะ
แม่งามงามคนละแบบ
หมักไผหมักมัน
รูปดอกจันกับรูปจัตุรัสเนาะเออแล้วแต่เขาสิเป็นกันเขาเป็นเสลียงกับเป็นเป็นได้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ผู้ที่มา
แม่นแม่น เออ แล้วแต่ผู้มักเนาะ
อืม เป็นยังโบราณเพิ่นก็ยังว่าเขากินอยู่กับผู้มักเขาคักเลยมันอยู่กับผู้ซีมพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แม่ <laughs>
เนาะเนย
อันนี้ก็หัวเพราะในห้าแล้ว <laughs> โห <laughs>
เพราะว่าอยาก อยากให้มันเสมอกันเฮา เอาจุดใจกลางมันออกไปโลดตั้งไปทางนี้สามแล้วก็ตั้งมือทางนี้สามโลดพอมันจะหารถึงเลยเด้มันจะแต่ละชิ้นส่วนมันจะเสมอกันหมดบัดนี้
เลย เลย อืม
มันจะออกมาในรูปทรงนี้ตัวนี้ตั้ง แบบที่
แม่นเลย
โอ้ย เอาอย่างเนาะเนยนี่เนาะ
อ๋อตั้งอันตั้งลูกแก้วแล้วก็สิก่อกันมันเป็นแบบแล้วแต่ละข้างว่าซั่นซะ
นั่นแหละ
อ๋อ
พอเขาตั้งให้มันแข็งแล้วเขาจึงก่อดินจีดัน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 ไว้มันมันจะง่ายกัน ก่อไปพร้อมเลยตั้งไปน้ำมันมันอ่อนมันมันเยอะๆเพราะว่ายันมันมีการผิดพลาดมันจะ ขยับไปยังนะการจริงของมัน
อ๋อ ตั้งไว้มันแข็งก่อนแข็งโตก่อนว่าซะ
ปลามันใหญ่ก่อน แม่นแหละ มันเป็นงานละเอียด
แม่น
บลุ่มบรวยบ่ได้ได้จะได้บัดขดออกมาแล้วแป้งบ่ได้เลยสิตีเปียกดบ่ได้
<laughs> มัน ปูนมันแข็งเลยเนาะ
เออแม่นละ
อะยังนั่งท่าแล้ว โอ้ ก็ภาษาเอาเกิบเวลาแน่ภาษาเอาเกิบก่อน สบายดีปะลุงก่อน งาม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  แม่บอกให้ไปน้ำได้งามงามก้มหัวลง เลยก็ภาษาเกิบเวลาเจ็บตีนนะลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ก็เบิ่งไล่น้ำไปจังซี่เลยเนาะเออ
อือแม่น
เพราะว่าจะตั้งให้มัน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 ไปจังหวะเดียวกัน แล้วน้ำตัวนี้มันมันจะไปไปสู่ตัวตั้งมันก็จะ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 ขาตั้งคือกันต้นขาตั้งคือกัน
อ๋อ มีลายน้ำกับมีมีสองแบบดอก
นั่นแหละ
ไปซื้อกันนะ
โมเมนต์ตัวหนึ่งตั้งไปที่ปัดตัวต่อไปมันสิไปตั้งไปที่อีกก็บ่ได้เด้เนาะอันนี้มันมันปิดกันนี่
แม่นต้องเอามันคือกันเนาะ
แม่แหละเอาต้องเอาเอาไปจังหวะเดียวกันเพราะว่าตั้งมาแล้วมันต้องเบิ่งแบบหมู่มัน
<laughs> เออ ตั้งมาตรงตอนพญาจอยมาเอาไหมเพราะว่า
จุดใจกลางของมันก็ได้ เป็นไปที่สามเป็นมาที่สาม เออเออเออมันดันหน่อย อืม
สุดไปสุดมาได้
อืม
พูดไป
ไม่ได้
โอ้ มันอยากขนาดได้ อยากเยินปวดอืมยุ่งอีก
นี่ตัวนี้เลย
ก็ได้แต่เฮ็ดมาฮอดซ้ำนี่แหละเนาะ
ตามไปดู นั่นแหละ
ในหลายเติบแล้วก็ยังฮู้ว่า ฮอดคันได้เทเขาเทคานก็แล้วเลยทั้ง
นะครับ เด้อ ยังพูดบอก จะไปคนนั้นอย่างนั้น
มา นั่ง อีก เออ
อืมเพิ่นต้องลำต้องแน่คักๆเลยพี่น้อง
โอ้กันบ่คักบ่ได้เลย
มันมันเป็นมันเป็นงานละเอียดได้ตัวนี้ครับ
แม่น แม่น
บ่คืองานงานสามงานงานก่องานก่อนี่ถือว่า ขดสำได้สำหนึ่งหรือว่าดุ้งสำได้สำหนึ่งกะถือว่าบ่มีปัญหาเนาะเฮาสาบเฮาอันน่ะมันก็วิดแต่ตัวนี้นี่ห้อยให้มันเห็นขอบมันแก้บ่ได้เลย
โดย <laughs>
โอเคโอเค เอาเอออันนี้จีคันมาก็เอาเลย
เบิ่งเอาปูน
โอ้ยผ่ากระจุกตกแตก อ่ะดิจีด้านหลัง
เออเออเออ
ผ้าบ่ขาวบ่
เดี๋ยวเอาห้าสี่เอาตัวนี้ก่อน บ่เพราะว่า มันมันเป็นผ้าน้อยเนี่ยผ้าพันนิจีเอาผ้าขาวมาได้ดอกต้องน้อย
โอ้ยเมื่อวานเนี่ยพอน้องบิวเถื่อไพ่ไม้ท่านน่ะไม้ผ้าพ่อใหญ่เห็นบ่ในน่ะกอกน่ะ
เออ
อ้า
มาโตเราสุบฮักกระสุบมาใหม่ที่จริงแล้วสุบอีกแล้ว
<laughs> ป้าพนักกระสุบมาใหม่ใหม่เบิดพี่น้องเอ้ย อย่าไปจกนะลูก งูได้ สาวแตะก็มาจกมางัดอยู่ ร้อยเฮ็ดหยังกันน่ะ อานุย เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เริ่มมื้อแรกก็ได้ ยังบ่ทันละฮอดค่ำเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆหั่นนี่ สองคนเพิ่นเฮ็ดคอยเฮ็ดคอยทำไป บ่ไปเด้อ
โอ้ ที่พูด
ปูนกับสองคนแล่นก็แล่นลงเนาะพอเอาเนยก็ยังจุเตายังบ่ติดอยู่พุ่นก็ได้
เห็นแล้วสะรอถาทีมงานอยู่ ทีมงานมาทำไร
<laughs> แม่น
ไปพูดดู
เฮ็ดหยังลูก
เพิ่นมานี่สัมผัสซักยาเข็มใหญ่แหละยังว่า เซ่อซักยาขนาดแหละ
เออ นี่เขาไม่ใหญ่แล้วลูกมันใหญ่หายได้เฮ็ดนะ ทีมงานหั่นได้
โอ้ยบ่ว่าแล้วกันเพิ่นได้ซักยาดิโอ้บ่ว่าแล้วโอ้บ่ว่าแล้วเพิ่นได้ชิมจังว่าก่อน <laughs> นั่นเลยนะ
<laughs> เด้อ
อาจจะว่าหยอกกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้หัวบ่
แม่น
เห็นเวียกเมื่อยๆเนาะมันจะมันก็บ่ซีเรียสนะ
บ่เล่นว่าหัวบ่พอน้องเดือนแล้วหัวขากเนาะ
เออ
<laughs>
เพิ่นผู้นั้นแหละมักซักยาเด้อเนาะ
แม่น หัวคักก็ยังไง เพิ่นเฮ็ดงานก็เว้ากันหัวแซวแซว ไปล่ะ อืม เจ็บหั้นแล้ว อืม ใส่พอบิวดิ ใส่พอบิว อืมไผน่ะพอพอบิวกับไผน่ะ กับไผ พอบิว อืม ตั้งลูกแก้ว ก็เอิ้นลูกแก้วยังก็ลืมเลย สายน้ำบ่
ขึ้นทะเล ขึ้นทะเล
อ๋อขึ้นขึ้นทะเล
ลอยน้ำ
เป็นเป็นลายน้ำงามเนาะมันใสๆ อื ม
เอาไปข้างในนะ
มันต้องแน่กับขากได้ ลำในลำเนาะก่อนน้องบิวคนขักพี่น้อง
งานบ่ได้ได้งานละเอียดไปส่วน่
แม น พ่อใหญ่ยังย่องเลยว่าเฮ็ดงามแล้วว่ะ
จุดสำคัญก็คือรอยต่อนี่แหละพี่น้องไอ้ต้องเอาให้มันให้มันให้มันติดกันขาดๆนี้นี่รถ
แม่นแม่น อ๋อ รอยต่อพี่น้อง
แต่มันจะบ่ได้สากได้มุมมัน
โดย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรมาน้องเนยก็สิอำลาพาจากปะลุงเพียงเท่านี้เนาะผักเบิ่งผักส้มกันต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โดย